ทำอะไรอยู่
เช็ดรถไงเนี่ย มอเตอร์ไซค์เห็นไหมเนี่ย
เอาเอาไปเอามาจากไหนเนี่ย
รถป๊อปน้อย อ๋อซื้อมาสิซื้อมาจะเอามาจากไหนเรา
เอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์เป็นเหรอจะซื้อมาเนี่ย
สบาย สีสวยไหมสีสวยไหม
และ สีสวยไหนสวัสดีท่าน
สีขาวอ้าว
ท่านผู้ชมยัง
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ
ช่องอะไรเนี่ย
เอา วันนี้นะวันนี้ถ่ายคลิปอะไรเหรอ ช่องวาวาโปรดักชั่นหรือเปล่าใช่ไหม
เอา ก็เธอมาเช็ดรถต้องถ่ายคลิปอะไรเลย
โถโถโถกี่โมงกี่ยามแล้วมาทำคลิปนะเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าครับ
<laughs>
นี่นะครับ มาเช็ดรถด้วยมาขายรถ
ฮะ ถ้ารถสวยก็ขายได้ ใช่ไหม เช็ดก่อน เผื่อเอาไว้ทั้งขายเอาไว้ทั้งเก็บเอง
ไหนไหนลองทำท่านั่งดิมันเป็นยังไง
นี่ไง เคยขี่มอเตอร์ไซค์หรือเปล่าอย่างเงี้ยแว่นแว่นแว่นอะไรเงี้ย
นั่นคือรถอะไรเนี่ยยังไง
แว่นแว่นฮะ
นั่นคือรถรุ่นอะไรเนี่ย
รถเหรอ ซื้อมาก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะว่ารุ่นอะไรอะ
เขาเรียกไงคือรถบ๊อบ
รู้ว่ามันรู้ว่ามันรถป๊อปรถป๊อป มันจะดังตะเล็กแตกแตกไหม
ใช่ไหม ใช่ไหม
ท่อมันดังแตกแตกแตกไหม
เขาเรียกของมันต้องมีใช่ไหม
อืม นี่ถ้ามีกระจกก็จะดีไหม
ขี่เป็นจริงเหรอ
เป็นสิ มีมีมอเตอร์ไซค์นางพญายามาฮ่าด้วยนะ
นี่ไอ้คันนั้นที่คุณเห็นนะครับอยู่ในคลิปที่เบตงนะครับคุณน่าจะจำได้นะ
เป็นไง อ่า
คันนั้นนะครับที่ ที่วาวาถ่ายรูปนะครับที่เบตงเมดนางพญาใช่ไหม
ใช่ อันนั้นโอ้ยต้องกี่ปีแล้วสามสิบปีแล้วมั้งคันนั้นอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ได้ข่าวว่าคันนี้ขายเนี่ย
คันนี้เหรอ ก็ขี่ก่อนแล้วก็ขายไง
ใครสนใจนี่ขายเท่าไหร่เนี่ย
สองหมื่นห้านะคันนี้ถ้าจะขายนะนี่
นี่แต่งเต็มไหม
แต่งเต็มไหม ต้องถามผู้เชี่ยวชาญอะเรามีหน้าที่ขี่อย่างเดียว
คันนี้แต่งเต็มนะครับคันนี้นะครับยกเว้นนะครับ
อะไรนะ ล้อล้ออะไรนะ V ล้ออะไรนะ
ล้อลูกโม่ครับคันนี้นะครับดิส
ท่อวี แปด ใช่ไหมท่อ
ท่อ วีแปด นะคันนี้นะครับ
อืม
ใครอยากดูรายละเอียดผมเคยลงคลิปไปก่อนหน้านู้นแล้วก็ลองไปดูเอานะฮะ
ใช่
วันนี้ก็
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ขายก็เอามาเช็ดก่อน เช็ดเช็ดเช็ด ช่วงนี้ฝนตกกับรถมันเลอะนะ ต้องแบบนิดนึง
ดูแลหน่อยใช่ไหม
ดูแลรถนิดนึง เงาหรือยัง
ไหนไหนไหนเขาเรียกว่าเบรกหน้าน่ะเบรกหน้าอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
เบรกหน้าเหรอ เนี่ยใช่ไหมใช่ไหมเบรกหน้าใช่ไหม
อ๋อไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วกันเนี้ย
<laughs> โถโถโถพี่โถพี่ถังเออ
ใครอยากเห็นวาวาขี่รถคันนี้นะครับ คอมเมนต์มานะครับ
เดี๋ยวถ้าจะขี่ขี่ตอนเช้าดีกว่านะ
ใช่
ขี่ตอนเช้า
ใครจะเห็น วาวาขี่รถคันนี้คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะเราให้วาวาขี่ให้ดู
เดี๋ยว จะขี่วนให้ดูเล่นรอบนึง
อ่ะเดี๋ยวเราจะกลับข้างให้ดูว่าท่อ วี แปด เป็นยังไงไหมเดี๋ยวเราผมกลับข้างให้ดูก่อนนะ
โอเค นี่นี่ท่อ วี แปด เป็นแบบนี้นี่ท่อ วีแปด
ไหนไหนเดี๋ยวเราซูมดิ
อ่ะซูมมาซูมซูมนี่วีแปด
นี่เห็นไหมครับท่อวี แปดครับ ท่อตีนะครับผม
นี่
แม็กใหม่ยางใหม่นะคันนี้นะครับ จะเป็นรถ
อันนี้ตรงนี้เอาไว้ใส่อะไรได้เนี่ย
อันนี้เอาไปใส่ตะกร้าหวายใส่แมวไป
ใส่แมวเหรอ
ขับใส่แมวใส่ของได้อยู่นะ
อ๋อ
นี่นะครับอันไหนลองให้ทำทำท่านั่งนี่มันเป็นมันเป็นยังไงมันดีหรือเปล่า
ถ้าอย่างนี้ใช่ไหมท่าอย่างนี้หรือว่าท่าแบบนี้ดี
แล้วแต่เลยเอาแบบ
ถ้าท่าผู้หญิงก็จะอย่างนี้นิดนึงนะ
ขึ้นแบบผู้หญิงกุลสตรีหน่อยนะครับนี่นี่เป็นไง
ก็จะแบบ แว่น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 
นี่นะครับ
แว่นแว่น
จะขายจริงเหรอเนี่ยคันนี้
ถ้ามีคนซื้อก็ขาย
ใช่ไหม
ใช่
สองหมื่นแปดใช่ไหมหรือสองหมื่นห้า
สองสองหมื่นห้าสองหมื่นห้า
อ่ะสองหมื่นห้านะครับใครอยากต่อรองนิดนึงให้นิดนึงนะครับมาเอาเองนะไม่ไม่ไปส่งนะ บอกก่อนนะครับ
นี่
นะครับผมใครที่เป็น เอฟ ซี อวานะครับผมนะครับ
กดสตาร์ทเลยเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะติด
คิดอย่างเดียวพอ
ติดเครื่องให้ชมนะครับ ก่อนที่จะติดเครื่องให้ชมเนี่ย อ่า ลองติดดิติดเป็นไหม
โอ้
เปิดกุญแจ
ยคุณ นี่
อ่ากำเบรก
อ๋อเบรกอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
กด กดสตาร์ทเบิ้ลเบิ้ลด้วย
เฮ้ยไม่ถนัดเลย
กำเบรกข้างนึงเออข้างนั้นน่ะกดสตาร์ท เบรกเบรกหน่อย นี่เป็นไง
ไงแตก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 
นี่เป็นไงเสียงดังเพราะไหมครับ
นี่มีไฟไหมมีไฟไหมไฟเลี้ยว
ไฟหน้าไม่ติดครับมีไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวแตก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 
ไฟเลี้ยวหน้าหลังติดครับไฟหน้าขาดยังยังไม่ได้ทำนะ
เขาไฟหน้าไม่ติดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้นะครับหลอดหลอดขาได้เฉย
โอ้ขี่กลางคืนไม่ได้สิดับเครื่องดับเครื่องก่อน
อันนี้เป็นไงครับเสียงเพราะไหมค้รับเสียงท่อ
โอ
วี แปด แป้ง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 นะ
อันนี้ ไม่ได้ไม่ได้เบิ้ลเครื่องนะท่านผู้ชม
ท่อเก็บใหม่ไล่ใหม่เม็ดเม็ดไล่มาแล้วนะครับคันนี้นะครับผมอ่ะสองหมื่นห้านะครับใครอยากได้ก็เอาไปใครไม่อยากได้ผมว่าเก็บสะสมแหละนะครับ
ถ้าขายเราไปซื้อคันใหม่ต่อใช่ไหม
ผมบอกเลยว่าราคานี้ไปทำไม่ได้นะบอกก่อนนะครับ อันนี้ก็
อ่า
ลงคลิปไปดูนะครับผม ขายก็ได้เก็บก็ดีนะครับผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับ
นี่นะ อันนี้อะไร Honda อะไรคันนี้ Honda อะไร
อืมรถญี่ปุ่นอะไรจำจำไม่ได้นะ เอฟ สิบแปด หรือเท่าไหร่เนี่ยมันมีสองเวอร์ชันนะครับถ้า เอฟ สิบแปด ผมผมไม่แน่ใจนะ นะครับผม
ดีโอ เหรอ ดี โอ เอส อาร์ เหรอ
เออนะครับผม ก็ใครอยากได้สวยๆอย่างนี้นะมาปุ๊บเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปคู่กับวาวาด้วยนะครับผมนะครับใครอยากเจอวาวาตัวเป็นสดๆร้อนๆนะครับผมก็
ฮอน
มาได้นะผมนะ
สดๆด้วยเหรอ
ไหนมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับวันนี้
อ๋อ ก็ช่วงนี้ก็ห่างหายจากทำคลิปไปนานก็ยังไงก็ยังคิดถึงทุกคนอยู่ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องวาวาโปรดักชั่นด้วยนะคะ ถ้ามีเวลา ถ้าออกไปข้างนอกสถานที่ได้ก็จะออกไปเที่ยวแล้วก็ทำคลิปต่อนะคะ ช่วงนี้ก็แบบ work from home ด้วยเนาะ งานก็จะยุ่งนิดนึง ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ อ่าโอเคครับสำหรับวันนี้ก็
ก็โชว์รถธรรมดาเช็ดรถเช็ดรถอย่างนี้
โชว์เช็ดรถให้ดูครับผมอ่ะใครสนใจก็ติดต่อมาแล้วกัน
เช็ดรถ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องวาวาโปรดักชั่นด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านผู้ชม